รวมบันทึก สิบหก พลังผลปีศาจสายโรเกียจากการ์ตูนวันพีชจะมีผลปีศาจผลอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งเข้าสู่ช่อง Aninotestory ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
じゃあ見ててみ。ほらお手。
คำเตือนเนื้อหาภายในคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ข้อมูลและเนื้อหาภายในคลิปได้มาจากการหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตและความเข้าใจของตัวผู้ทำเอง หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผลที่หนึ่ง ผลโมคุโมคุหรือผลควัน เป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกีย ผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันนะครับ ก็คือตัวของพลเรือโทสโมเกอร์ ซึ่งพลังของผลโมคุโมคุมันก็จะทำให้ตัวของผู้ใช้มีความสามารถในการสร้างควบคุม และเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นควันที่มีสีขาวโพลนเหมือนกับก้อนเมฆทำให้ตัวของสโมเกอร์นะครับสามารถเปลี่ยนร่างกายเป็นควันเพื่อหลบการโจมตีที่ไม่ได้มาจากฮาคิหรือหินไคโรได้ ซึ่งมันก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นของผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโรเกีย และตัวของผู้ใช้ก็จะสามารถเคลื่อนที่หรือบินไปมาบนอากาศได้ โดยการเปลี่ยนร่างกายส่วนล่างให้กลายเป็นควัน ส่วนในด้านของการต่อสู้นะครับ ตัวของสโมเกอร์เนี่ยก็จะสามารถใช้ควันที่เขาสร้างขึ้นในการดักจับร่างกายของศัตรู และสามารถเปลี่ยนแขนให้กลายเป็นควันเหมือนกับไอพ่นเพื่อสามารถส่งหมัดออกไปโจมตีศัตรูที่อยู่ในระยะไกลได้นั่นเองครับ ผลที่สอง ผลสุนาสุนะหรือผลทราย เป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกีย ผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันนะครับ ก็คืออดีตเจ็ดเทพโจรสลัดครอโคไดในด้านของการใช้งานพลังตัวของผู้ใช้อย่างครอโคไดนะครับ ก็จะมีความสามารถในการสร้างควบคุม และเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นทรายทำให้การโจมตีที่ไม่ได้มาจากฮาคิหรือหินไคโรนั้นไร้ผล ซึ่งมันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นจุดเด่นของผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโรเกีย ในด้านของการต่อสู้ครอโคไดนะครับก็จะสามารถใช้ทรายที่เขาสร้างขึ้นมาพลิกแพลงเป็นการโจมตีรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพายุทราย การใช้ทรายเพื่อควบคุมสิ่งของในระยะไกล หรือการเปลี่ยนทรายให้แหลมคมเหมือนกับใบมีดเพื่อใช้ในการโจมตีศัตรู และตัวของผู้ใช้พลังนะครับก็จะสามารถใช้มือของตนเองในการดูดซับน้ำหรือความชื้นจากสิ่งต่างๆที่มือของเขาสัมผัสได้อีกด้วยอย่างเช่นในตอนวันพีชภาคเกาะอาราบาต้านะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าลูฟี่ที่โดนครอโคไดดูดความชื้นออกไปจากร่างกายเนี่ย ก็จะมีลักษณะที่แห้งแล้วก็ซีเซียวเหมือนกับมัมมี่เลยนั่นเองครับ ผลโกโรโกโรหรือผลสายฟ้าเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกีย ผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันนะครับก็คือก็อดเอเนลซึ่งพลังที่ตัวของผู้ใช้ได้รับจากผลโกโรโกโรนะครับก็คือความสามารถในการสร้างควบคุมและเปลี่ยนร่างกายของผู้ใช้ให้กลายเป็นสายฟ้าได้ซึ่งมันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลปีศาจที่มีพลังค่อนข้างจะโกงเป็นอย่างมาก เพราะตัวของผู้ใช้เนี่ยก็จะสามารถใช้สายฟ้าในการต่อสู้ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยสายฟ้าออกไปโจมตีศัตรูโดยตรงในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นท่ามังกรสายฟ้า สามารถสร้างอาณาเขตหรือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบๆตัว ให้กลายเป็นดินแดนที่มีแต่สายฟ้าและก็ฟ้าผ่าได้ สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วและเปลี่ยนร่างกายเป็นสายฟ้าเพื่อหลบหลีกการโจมตีของศัตรู ซึ่งความรุนแรงสูงสุดของสายฟ้าที่ตัวของเอเนลเคยแสดงให้เราเห็นนะครับมันเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีที่มีความรุนแรงสูงถึงสองร้อยล้านโวลต์เลยนั่นเองครับโดยจากข้อมูลทั้งหมดที่ได้กล่าวมานะครับนี่มันก็จะเป็นแค่พลังพื้นฐานส่วนหนึ่งของเอเนลเท่านั้นเองเพราะตัวของเอเนลนะครับเขาเนี่ยก็มีการใช้งานพลังสายฟ้าที่พลิกแพลงและก็หลากหลายเป็นอย่างมาก ผลที่สี่ผลสุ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 หรือผลเขม่าเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกียผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันนะครับก็คือผู้บัญชาการกองทัพปฏิวัติทิศเหนือคาราสึโดยจากพลังของผลสุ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 ตัวของคาราสึนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นเขม่าเพื่อหลบหลีกการโจมตีและสามารถบินเคลื่อนที่ไปมาบนอากาศได้ในด้านของการต่อสู้ผู้ใช้นะครับก็จะสามารถสร้างเขม่าจำนวนมากออกมาจากร่างกายและสามารถควบคุมเขม่าเหล่านั้นได้ตามใจนึกซึ่งจากที่เราได้เห็นการใช้งานพลังของคาราสึนะครับตัวเขาเนี่ยก็จะทำการเปลี่ยนผงเขม่าให้กลายเป็นหอกแหลมเพื่อใช้ในการทิ่มแทงศัตรูสามารถเปลี่ยนผงเขม่าให้กลายเป็นฝูงนกอีกาจำนวนมากเพื่อนำมาใช้พลิกแพลงตามสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขโมยอาวุธการสอดแนมและลอบโจมตีศัตรูหรือการใช้เป็นพาหนะในการเดินทางระยะไกลอีกทั้งดูเหมือนว่าตัวของคาราสึนะครับก็จะสามารถพูดและสื่อสารผ่านพวกอีกาเหล่านั้นได้อีกด้วย ผลฮิเอฮิเอะหรือผลน้ำแข็งเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกียผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันนะครับก็คืออดีตพลเรือเอกคุซันโดยผู้ที่รับพลังจากผลปีศาจผลนี้ก็จะกลายเป็นมนุษย์เยือกแข็งที่มีความสามารถในการสร้างควบคุมและเปลี่ยนร่างกายของผู้ใช้ให้กลายเป็นน้ำแข็งที่มีแต่ความหนาวเย็นได้ส่วนในด้านของการต่อสู้คุซันนะครับก็จะมีความสามารถในการสร้างสิ่งของรูปทรงต่างๆอย่างเช่นหอกหรือดาบที่เป็นน้ำแข็งเพื่อนำมาใช้ในการต่อสู้และสามารถควบคุมน้ำแข็งเหล่านั้นให้พุ่งออกไปโจมตีศัตรูได้สามารถแช่แข็งสิ่งมีชีวิตรวมถึงสภาพแวดล้อมรอบตัวไม่ว่าจะเป็นพื้นดินหรือทะเลให้กลายเป็นดินแดนน้ำแข็งที่มีแต่ความหนาวเย็นซึ่งเรานะครับก็จะเห็นได้จากการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งจอมพลเรือระหว่างคุซันกับอาคาอินุบนเกาะพังฮาซาร์ที่การต่อสู้นี้นะครับมันก็รุนแรงจนถึงขั้นทำให้สภาพแวดล้อมของเกาะครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะถูกทำให้เป็นดินแดนที่มีแต่น้ำแข็งแล้วก็หิมะเลยนั่นเองครับ ผลที่หกผลมากุมากุหรือผลแม็กม่าเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกียผู้ครอบครองพลังก็คือจอมพลคนปัจจุบันของกองทัพเรือซากาสึกิ codename อาคาอินุโดยจากพลังของผลมากุมากุนะครับตัวของอาคาอินุก็จะมีความสามารถในการสร้างควบคุมและเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นแมกมาที่มีความร้อนสูงและสามารถเผาผลาญทุกสิ่งที่ตัวของผู้ใช้พลังต้องการได้ส่วนในด้านของการโจมตีนะครับอาคาอินุก็จะสามารถใช้ลาวาที่เขาสร้างขึ้นมาในการโจมตีหลายๆรูปแบบอย่างเช่นท่าหมัดลาวาขนาดยักษ์อีกทั้งจากการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งจอมพลเรือของอาคาอินุบนเกาะพังฮาซาร์มันก็จะทำให้เราได้รู้นะครับว่าพลังนี้มันยังสามารถปรับเปลี่ยนสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมรอบๆตัวได้อีกด้วยจากการที่เกาะพังฮาซาร์ครึ่งหนึ่งนะครับถูกทำให้กลายเป็นดินแดนที่มีแต่ภูเขาไฟและลาวาซึ่งจากข้อมูลที่ได้มีการเปิดเผยออกมาในปัจจุบันนะครับผลมากุมากุหรือผลแมกมาของอาคาอินุเนี่ยมันก็ถูกกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในผลปีศาจที่มีพลังโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกวันพีซแล้วนั่นเองครับ ผลปิกาปิกะหรือผลแสงเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกียผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันก็คือพลเรือเอกปอนซาลิโน codename คิซารุและจากพลังของผลปิกาปิกะนะครับมันก็ทำให้ตัวของผู้ใช้สามารถสร้างควบคุมและเปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นแสงได้ทำให้ตัวของคิซารุนะครับสามารถเคลื่อนที่ไปมาด้วยความเร็วแสงและสามารถเปลี่ยนร่างกายเป็นแสงเพื่อหลบหลีกการโจมตีของศัตรูในด้านของการต่อสู้ผู้ใช้ก็จะสามารถปล่อยลูกเตะหรือยิงลำแสงที่มีพลังในการทำลายล้างสูงเป็นอย่างมากสามารถสร้างร่างแยกของตัวเองจำนวนมากขึ้นมาจากลำแสงและสามารถใช้ลำแสงในการสร้างอาวุธต่างๆอย่างเช่นดาบมูราคุโมะเพื่อใช้ในการต่อสู้ซึ่งจากพลังทั้งหมดที่ได้กล่าวมานะครับผลปิกาปิกาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผลปีศาจสายโรเกียที่มีทั้งความเร็วและพลังในการทำลายล้างที่สูงเป็นอย่างมากเลยนั่นเองครับ ผลที่ แปด ผลยามิยามิหรือผลความมืดเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกียผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันก็คือหนึ่งในสี่จักรพรรดิยุคใหม่หนวดดำมาเชลดีทีสและจากพลังของผลยามิยามินะครับมันก็ทำให้ตัวของผู้ใช้อย่างทีสมีความสามารถในการควบคุมและสร้างสสารมืดออกมาจากร่างกายของตนเองได้ในด้านของการต่อสู้ผู้ใช้พลังก็จะสามารถใช้สสารมืดที่ถูกสร้างออกมาเพื่อใช้ในการดูดกลืนทุกๆสิ่งไม่ว่าจะเป็นการโจมตีสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆรอบตัวของผู้ใช้พลังรวมถึงตัวของผู้ใช้พลังนะครับก็จะสามารถสร้างหลุมดำที่มีแรงดึงดูดมหาศาลได้อีกด้วยแต่ว่าความสามารถที่ดูเหมือนจะร้ายกาจที่สุดของผลยามิยามินะครับก็คือความสามารถในการยับยั้งพลังผลปีศาจของคนอื่นได้ทำให้เมื่อผู้ใช้พลังผลปีศาจคนอื่นๆถูกผู้ใช้พลังผลยามิยามิสัมผัสร่างกายก็จะไม่สามารถใช้พลังผลปีศาจของตนเองได้ส่วนในด้านของจุดอ่อนนั้นผู้ใช้พลังผลยามิยามิจะไม่สามารถเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นสสารมืดเพื่อหลบการโจมตีได้แบบสายโรเกียทั่วๆไปและเมื่อถูกโจมตีตัวของทีนะครับก็จะได้รับ damage มากกว่าเดิมเป็นเท่าตัว ผลที่ เก้า ผลนุมะนุมะหรือผลบึงโคลนเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกียผู้ครอบครองพลังก็คือโจรสลัดผมเปียกคาริบูซึ่งจากพลังของผลนุมะนุมะมันจะทำให้ตัวของผู้ใช้มีความสามารถในการสร้างควบคุมและเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นบึงโคลนที่สามารถดูดกลืนสิ่งต่างๆที่มีขนาดใหญ่เข้าไปได้เหมือนกับบึงโคลนดูดในด้านของการต่อสู้คาริบูนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นบึงโคลนเพื่อดูดกลืนอาวุธและหลบหลีกการโจมตีของศัตรูสามารถกักเก็บอาวุธต่างๆที่มีขนาดใหญ่เอาไว้ในร่างกายเพื่อนำออกมาใช้ต่อสู้ในเวลาที่จำเป็นรวมถึงสามารถดูดกลืนคนและสิ่งมีชีวิตต่างๆเข้าไปในร่างกายได้อีกด้วยแต่ว่าถ้าหากเราเทียบกับผลปีศาจสายโรเกียผลอื่นๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าผลนุมะนุมะของคาริบูนะครับก็จะมีพลังที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นัก ผลที่ สิบ ผลกาสึกาสึหรือผลการ์ดเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกียผู้ครอบครองพลังก็คือนักวิทยาศาสตร์สติเฟืองซีซ่าคลาวซึ่งจากพลังของผลกาสึกาสึมันก็ทำให้ตัวของซีซ่านะครับมีความสามารถในการสร้างควบคุมและเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นก๊าซทำให้ตัวของซีซ่าใช้ความสามารถนี้เพื่อซ่อนตัวและหลบหลีกการโจมตีของศัตรูรวมถึงสามารถบินเคลื่อนที่ไปมาบนอากาศได้และจากการทดลองดัดแปลงของซีซ่านะครับมันก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถสร้างก๊าซได้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นก๊าซพิษที่ทำให้คนที่โดนกลายสภาพเป็นหินหรือก๊าซไวไฟที่ทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงจากปฏิกิริยาทางเคมี ส่วนในด้านของการควบคุมพลังที่เราได้เห็นนะครับก็ดูเหมือนว่าซีซ่าเนี่ยจะสามารถควบคุมก๊าซต่างๆรอบๆตัวได้ตามใจนึกถึงขั้นที่ว่าสามารถทำให้ออกซิเจนในพื้นที่รอบๆตัวของผู้ใช้พลังเนี่ยหายไปได้และทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยขาดอากาศหายใจตายได้เลยซึ่งมันนะครับก็นับได้ว่าผลปีศาจผลนี้เป็นหนึ่งในผลปีศาจสายโรเกียที่มีพลังร้ายกาจเป็นอย่างมากเลยนั่นเองครับ ผลที่ สิบเอ็ด ผลเมระเมระหรือผลเพลิงเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกียผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันก็คือ Number Two ของกองทัพปฏิวัติจักรพรรดิเพลิงซาโบโดยผู้ที่รับพลังจากผลเมระเมระก็จะกลายเป็นมนุษย์เพลิงที่มีความสามารถในการสร้างควบคุมและเปลี่ยนร่างกายของผู้ใช้ให้กลายเป็นเปลวเพลิงได้โดยเมื่อถูกการโจมตีที่ไม่ได้ใช้ฮาคิหรืออาวุธที่ทำมาจากหินไคโรผู้ใช้ก็จะสามารถเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นเปลวเพลิงเพื่อหลบและทำให้การโจมตีเหล่านั้นทะลุผ่านร่างกายไปได้ซึ่งมันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นจุดเด่นของผลปีศาจสายโรเกียและในด้านของการต่อสู้ผู้ใช้นะครับก็จะสามารถใช้ไฟเพลิงที่ถูกสร้างออกมาเพื่อใช้ในการโจมตีหรือการป้องกันการโจมตีจากศัตรูได้โดยขึ้นอยู่กับการพลิกแพลงและเทคนิคความชำนาญของตัวผู้ใช้พลังเองอย่างเช่นท่าเสาอัคคีของเอสที่สามารถใช้ป้องกันและโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านบนได้หรือการใช้พลังของผลเมราเมระประสานกับท่าโจมตีจากศิลปะการต่อสู้อย่างท่ากรงเล็บมังกรเพลิงของซาโบนั่นเองครับซึ่งมันนะครับก็ถือได้ว่าผลเมราเมระเนี่ยเป็นหนึ่งในผลปีศาจสายโจมตีที่แข็งแกร่งผลหนึ่งเลยนั่นเองครับ ผลที่ สิบสอง ผลโมริโมริหรือผลป่าเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกียผู้ครอบครองพลังของปัจจุบันก็คือพลเรือเอกอารามากิ codename เรียวคุกิวโดยผู้ที่รับพลังจากผลปีศาจผลนี้ก็จะกลายเป็นมนุษย์ผืนป่าที่มีความสามารถในการสร้างอาณาเขตป่าไม้ของตนเองและสามารถควบคุมพืชชนิดต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาได้ส่วนในด้านของการต่อสู้เรียวคุกิวนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นมนุษย์ป่าไม้ขนาดยักษ์เพื่อใช้คุณสมบัติหรือจุดเด่นของพืชชนิดต่างๆได้เช่นการเปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นไม้ที่มีคุณสมบัติในการป้องกันการโจมตีด้วยไฟหรือการสร้างพืชที่ทำให้ตัวของผู้ใช้สามารถบินและเคลื่อนที่ไปมาบนอากาศ สามารถควบคุมพืชให้กลายเป็นกำปั้นขนาดยักษ์หรือควบคุมเถาวัลย์ที่แหลมคมเพื่อใช้ในการจับกุมและโจมตีศัตรูและก็ดูเหมือนว่าตัวของริวคุกิวนะครับจะสามารถใช้สิ่งที่เหมือนกับรากไม้ในการดูดของเหลวต่างๆหรือสารอาหารออกมาจากร่างกายของสิ่งมีชีวิตได้อีกด้วยทำให้คนที่ถูกท่านี้เข้าไปนะครับก็จะมีร่างกายที่แห้งเหี่ยวเหมือนกับต้นไม้ที่ตายแล้วแต่ว่าพลังที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ที่สุดของผลพื้นป่านะครับก็คือความสามารถในการเปลี่ยนสภาพภูมิประเทศโดยรอบก็คือความสามารถในการเปลี่ยนสภาพภูมิประเทศรอบตัวของผู้ใช้จากดินแดนที่แห้งแล้งให้กลายเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ได้เลยนั่นเองครับ ผลที่ สิบสาม ผลยูกิยูกิหรือผลหิมะเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกียผู้ครอบครองพลังคนล่าสุดก็คือโมเน่แต่ว่าในปัจจุบันนะครับตัวเธอเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปแล้วในช่วงวันพีชภาคเกาะพังฮาซาร์ดซึ่งจากพลังของผลยุกิยุกิมันก็ทำให้ตัวของผู้ใช้มีความสามารถในการสร้างควบคุมและเปลี่ยนร่างกายเป็นหิมะเพื่อหลบหลีกการโจมตีของศัตรูที่ไม่ได้ใช้ฮาคิหรือหินไคโรได้ส่วนในด้านของการต่อสู้โมเน่นะครับก็จะมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างกายเป็นปีศาจหิมะที่สามารถควบคุมหิมะเพื่อนำมาใช้ในการโจมตีการสร้างเกราะป้องกันและการใช้หิมะดักจับศัตรูได้ รวมถึงตัวของผู้ใช้นะครับก็จะสามารถหลอกล่อคู่ต่อสู้โดยการสร้างพายุหิมะขนาดยักษ์และทำให้ศัตรูที่ตกอยู่ในอาณาเขตของเธอเนี่ยหลงทางแล้วก็หมดสติจนถึงขั้นหนาวตายได้เลยนั่นเองครับ ผลที่ สิบสี่ ผลโทโรโทโรหรือผลของเหลวเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกียผู้ครอบครองพลังก็คือฮันนี่ควีนตัวละครจากวันพีช The Movie ภาค สอง ที่ออกฉายไปในช่วงปี สองพันหนึ่ง ซึ่งจากพลังของผลโทโรโทโรก็ดูเหมือนว่ามันจะทำให้ตัวของเธอนะครับมีความสามารถในการสร้างและเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นของเหลวที่มีลักษณะเหมือนกับน้ำทำให้ผู้ใช้นะครับสามารถเปลี่ยนร่างกายเป็นของเหลวเพื่อเคลื่อนที่ไปในสถานที่เล็กๆอย่างเช่นท่อน้ำได้ส่วนในด้านของการต่อสู้นะครับตัวของฮันนี่ควีนก็จะสามารถปล่อยคลื่นน้ำของเหลวจำนวนมากที่มีแรงดันสูงๆออกไปโจมตีใส่ศัตรูได้นั่นเองครับ ผลที่ สิบห้า ผลปาซาปาสะหรือผลกระดาษเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกียผู้ครอบครองพลังก็คือไซมอนตัวละครจากเกมวันพีชเกตไฮเดนที่ออกจำหน่ายไปในช่วงปี สองพันสอง ซึ่งจากพลังของผลปาซาปาสะก็จะทำให้ตัวของผู้ใช้สามารถสร้างควบคุมและเปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นกระดาษจำนวนมากรวมถึงสามารถบินและเคลื่อนที่ไปมาบนอากาศได้ส่วนในด้านของการต่อสู้ตัวของไซมอนนะครับก็จะสามารถกำหนดหรือใส่ข้อความพิเศษลงไปในกระดาษเพื่อเปลี่ยนคุณสมบัติของกระดาษเหล่านั้นให้กลายเป็นสิ่งต่างๆได้อย่างเช่นกระดาษที่สามารถระเบิดได้อย่างรุนแรงกระดาษที่มีพลังในการรักษาและฟื้นฟูหรือแม้แต่กระดาษที่มีคุณสมบัติของพิษนั่นเองครับเรียกได้ว่าการพลิกแพลงพลังของผลปีศาจผลนี้นะครับก็ค่อนข้างจะหลากหลายเป็นอย่างมากทั้งๆที่ผลกระดาษเนี่ยพอฟังแค่ชื่อแล้วมันก็จะดูอ่อนแอสุดๆไปเลย และผลสุดท้ายผลที่ สิบหก นะครับก็คือผลอาเมอาเมหรือผลลูกอมเป็นผลไม้ปีศาจสายโรเกียผู้ครอบครองพลังก็คือกัตปาเดตัวละครจากวันพีช The Movie ภาค สี่ ที่ออกฉายไปในช่วงปี สองพันสาม ซึ่งจากพลังของผลอาเมอาเมผู้ใช้นะครับก็จะสามารถสร้างควบคุมและเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นน้ำเชื่อมสีเขียวที่ใช้ทำลูกอมได้โดยในด้านของการต่อสู้ตัวของกัตปาเดนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนร่างกายเป็นน้ำเชื่อมเพื่อหลบหลีกการโจมตีของศัตรูสามารถใช้น้ำเชื่อมที่มีความเหนียวหนืดเพื่อจับกุมร่างกายของคู่ต่อสู้และสามารถเปลี่ยนน้ำเชื่อมที่ถูกสร้างขึ้นมาให้กลายเป็นอาวุธเช่นหอกแหลมเพื่อใช้ในการโจมตีศัตรูได้นั่นเองครับ โอเคครับผมก็จบกันแล้วนะครับกับคลิปรวมบันทึก สิบหก พลังผลปีศาจสายโรเกียจากการ์ตูนวันพีชซึ่งถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กับกด Subscribe ให้กับช่องของผมไปด้วยแล้วเดี๋ยวไว้เราเนี่ยค่อยกลับมาเจอกันอีกในคลิปถัดๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ